สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็วันนี้นะผมจะมาสอนนะผมการปั๊มวิวคนดูไลฟ์สดใน Facebook นะครับผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่ยังไม่มีสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกที่ด้านมุมขวาล่างตรงนี้ได้เลยนะผมกรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะผมสมัครสมาชิกฟรีนะฮะก็ถ้าเกิดว่ายังไม่อยากใช้โปรแกรมก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาดูตัวโปรแกรมได้นะครับผม ก็เมื่อเราสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้วเราเข้ามาสู่หน้าเว็บก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็จะมีตัว ไอ ดี ของเรานะผมแล้วก็จำนวนเงินนะให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างนิดหน่อยนะผมจะมีโปรแกรมให้เราเลือกใช้งานนะผมก็สำหรับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ก็จะมีครบทุกโปรแกรมเลยนะไม่ว่าจะเป็นนี่ครับผมของแพลตฟอร์ม Facebook นะฮะ YouTube นะผม TikTok นะ ไอ จี นะผม แล้วก็มี Twitter นะฮะมีครบเลยนะครับผมทำ เอส อี โอ การตลาดของเฟซของ Google ก็มีนะผม Shopee นะ Telegram มีครบเลยนะฮะ วี เค ก็มีนะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนแล้วสนใจอยากใช้โปรแกรมอะไรแล้วผมสามารถมาเลื่อนดูกันได้นะฮะ ก็วันนี้ผมจะเอาเป็นนี่ครับผมเพิ่ม นี่ครับผมเพิ่มคนดูไลค์นะผม กดถูกใจไลค์อันนี้นะผมก็จะเลือกอันนี้เลยนะ ก็สำหรับตัวบริการนี้นะครับผมมันก็จะเป็น จำนวนเวลานะฮะให้เราเลือกนะผมก็ต่ำสุดอยู่ที่สามสิบนาทีนะผมสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบนาทีนะฮะ อุ้ย สูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนะผมเราก็สามารถเลือกใช้งานกันได้เลยนะผมก็จะให้คนดูเรากี่นาทีก็แล้วแต่นะผมผมจะเลือกสักสามสิบนาทีก่อนแล้วกันนะผม ก็ขั้นตอนต่อไปนะผมให้เราไปคัดลอกลิงก์ไลฟ์สดที่เราจะใช้งานมานะผมแล้วก็จะมีอันนี้นะเป็นปริมาณนะผมก็สูงสุดอยู่ที่ สองพัน คนดูเลยนะผมต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบนะ ผมก็จะมาที่เฟซนี้เลยนะผมแล้วก็ จะหาไลฟ์สดนะครับผม ก็ไปที่ไลฟ์สดนะ จะเอาที่มีคนดูน้อยๆแล้วกันนะผม ไลฟ์สดเกมแล้วกันนะฮะ เอาคนนี้แล้วกันนะผมไม่มีคนดูนะ มีอยู่ประมาณเจ็ดคนนะผม ก็หลังจากที่เราได้ตัวไลฟ์สดที่เราจะใช้งานแล้วนะผมก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์ได้เลยฮะ นี่ครับผมกดคัดลอกลิงก์นะครับผมส่วนใหญ่ไลฟ์สดนะเราต้องเอาตั้งค่าเป็นสาธารณะด้วยนะผมแต่ส่วนใหญ่ไลฟ์สดจะเป็นสาธารณะกันอยู่แล้วนะผม ก็นำลิงก์มาวางนะผมหลังจากนั้นเราก็เลือกปริมาณกันได้เลยนะผมก็จะเลือกสักหนึ่งร้อยคนละกันนะผม ก็หนึ่งร้อยคนนะใช้แค่เพียงยี่สิบสามบาทเท่านั้นนะผมกดสั่งซื้อได้เลยฮะตอนนี้ก็ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะฮะที่เหลือเราก็แค่รอไลค์ขึ้นนะผม พอพอถึงจังหวะนี้แล้วเราก็สามารถไปตรวจสอบได้นะว่าเรา ทำขั้นตอนถูกต้องไหมนะครับผมโดยการเข้ามาที่ขีดสามขีดตรงนี้แล้วมาดูที่ประวัติการซื้อนะครับผม ก็จะมีแจ้งหมดเลยนะผมเป็นข้อมูลของตัวโปรแกรมที่เราใช้งานไปเมื่อกี้นะฮะก็จะเป็นนี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นบริการที่เราเลือกนะผมก็จะเป็นคนชมไลฟ์สดนะฮะก็จะมีลิงก์ของเรานะผมก็เราสามารถเข้าไปดูได้นะว่าลิงก์ที่เราใช้นั้นเป็นลิงก์ถูกต้องไหมนะผมก็เป็นลิงก์ของไลฟ์เมื่อกี้นะฮะก็ถูกต้องนะครับผม แล้วก็สามารถนี่ครับผมดูสถานะได้นะว่าตอนนี้ตัวโปรแกรมไปถึงขั้นไหนแล้วนะผมก็ตอนนี้ตัวโปรแกรมกำลังรอดำเนินการอยู่นะผมอันนี้เราก็ต้องรอกันสักครู่นะผมก็ถ้าเกิดว่าโปรแกรมมันดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะมันก็จะขึ้นว่าเสร็จบริบูรณ์นะก็สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะมันจะค่อยๆรันของมันไปเรื่อยๆนะ เอ ไอ ของ Facebook ไม่สามารถตรวจสอบได้นะไม่ต้องห่วงว่าเรื่องบินแน่นอนนะผม ก็ไลค์ก็จะขึ้นกันแบบเนียนๆเลยนะผมอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เหมาะสำหรับสตรีมเมอร์นะผมหรือว่าแม่ค้าออนไลน์ที่เน้นไลฟ์สด ทาง Facebook นะผมก็สามารถใช้ตัวโปรแกรมนี้กันได้เลยนะฮะ ถือว่าดีมากๆเลยนะผมตัวโปรแกรมนี้นะเนียนมากๆเลยด้วยนะผม เพราะว่าคนที่เข้ามาดูเราไม่สามารถตรวจสอบได้อยู่แล้วนะผมว่าใครเป็นคนเข้ามาดูเรานะก็จะขึ้นกันมาแบบว่าเนียนๆเลยนะเราสามารถใช้งานได้หมดเลยนะผม ก็ตอนนี้ผมก็ขออนุญาตไปดูที่ตัวไลฟ์ก่อนแล้วกันนะผม ว่าเริ่มมีคนเข้ามาแล้วหรือยังนะ ก็นี่ครับผมแป๊บเดียวนะผมก็ขึ้นมาแล้วนะหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะ ก็จริงๆแล้วก็ขึ้นของเรามาหนึ่งร้อยคนนะยี่สิบแปดคนอาจจะเป็นคนดูของเขาเองนะแต่ส่วนใหญ่มันจะแถมให้เรานะ ก็สามารถฟัง reaction ของเขาได้นะ นี่นะครับผมเขาก็ตกใจเลยนะฮะ จะมีคนเห็นจริงๆนะผมสำหรับตัวไลฟ์ที่เราใช้งานนะผมก็สามารถใช้งานกันได้เลยนะเนียนๆแบบนี้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจอยากที่จะใช้ตัวโปรแกรมนะผมก็ สามารถใช้งานได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะก็สามารถเข้าไปเลือกใช้โปรแกรมกันได้นะผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ